นะครับมาพูดถึงไอดอลสาวจากฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นการเดบิวต์เหล่าไอดอลจากฝั่งญี่ปุ่นมานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ครับมีวงไอดอลจากฝั่งญี่ปุ่นวงใหม่ครับซึ่งอายุเฉลี่ยเนี่ยเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นครับ ระยะหลังนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสต้อนรับนักร้องสาวเกิร์ลกรุ๊ปจากแดนซากุระสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับเกิร์ลกรุ๊ปสาวหน้าใสไอดอลเรเนซองส์ที่กำลังมาแรงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นในขณะนี้ครับก็ได้เลือกประเทศไทยเป็นที่แรกในการเปิดตัวในระดับนานาชาติโดยสาวๆนะครับก็ได้มาร่วมงาน J Series Festival ครั้งที่ 2 ซึ่งก็จัดไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 15 ที่ผ่านมานี้ครับงานนี้สาวๆทั้ง 7 คนก็ได้มาโชว์ความสามารถทั้งร้องเต้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใสและก็สามารถเอาชนะคนผู้ชมเนี่ยได้อย่างยูมัดถึงขั้นนะครับต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เต้นกับเพลงสนุกๆของพวกเธอเลยแหละครับ
秋葉系アイドルチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。私たち
アイドルネッサンスです。10月19日にサワソニというイベントに出演させていただきます。そして10月20日から12月29日までの間、毎月2回、秋葉カルチャーズ劇場さんにて、レギュラー公演秋葉で頑張るネッサンスも行います。
ไอดอลเรเนซองส์นะครับได้รับการจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ Sony Music Award Inc. นะครับหรือว่า SMA ก็เป็น บริษัทยักษ์ใหญ่ต้นสังกัดของศิลปินดังมากมายแห่งญี่ปุ่นครับโดย SMA นี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี ก็มีการจัดรายการ 2013 SMA Teens Audition ครับเพื่อเป็นการคัดเลือกศิลปินหน้าใหม่ และก็ได้ผู้เข้ารอบสุดท้ายนะครับ 13 คน จากผู้เข้าประกวดทั้งหมดเนี่ย 9,107 คนเลยแหละครับส่วนสุดท้ายนี้นะครับหลังจากใช้เวลาคัดเลือกกัน 6 เดือนเลย ก็ได้สมาชิกทั้ง 7 สาวที่มีอายุเฉลี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกกันไป 14 ปีเท่านั้น มาเป็นสมาชิก Idol Renaissance ก็ 7 คนนะครับได้แก่คานะ มาริน ริโกะ โคโยอิ โนอะ ไมนะ และก็นานาโกะครับแต่หน้าตาน่ารักแต่ว่าหน้าตาของเธอเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแฟนๆชาวไทยก็เลยบอกว่าเฮ้ยแยกไม่ออกพวกเธอเลยมีวิธีการสอน จำหน้าของพวกเธอเนี่ยมาฝากกันด้วยแหละครับ
私のチャームポイントは眠そうな顔です。チャームポイント覚えていただくポイントは、綺麗な歯並びとたまにできるえくぼ。ここにある八重はこのショートボブの髪の毛が印象的だとよく言われます。チャームポイントはこの広いおでこと、あと童顔ってよく言われます。はい、私の覚えていただきたいポイントはダジャレが好きで、はい、私は、お肉が大好きです。
แนวเพลงของ Idol Renaissance นะครับจะเป็นการนำเพลงฮิตของเหล่าไอดอลในอดีตเนี่ยมา cover ใหม่ครับก็ให้เพลงดีๆนั้นเนี่ยได้กลับมาฮิตติดหูอีกครั้งหนึ่งซึ่งสาวๆก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มาไทยแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่ดีเกินคาดจากแฟนๆรวมถึงแฟนๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีมากและหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ผมชอบไอ้น้องคนสุดท้าย ให้บอกเอกลักษณ์ของตัวเอง หนูชอบกินเนื้อค่ะ
เข้ากับหุ่นเขาเลย <laughs> นะครับแต่ว่าเขาก็ยังเด็กอยู่อ่ะ14เองอ่ะนะแต่ก็มีความสามารถมากมาย
อ้วนอ้วน ก็มันจะมา makeup มากก็ไม่ได้ไงมันเพิ่งเด็กอายุ14 ถูกป่ะ
แต่คนญี่ปุ่นจริงๆนะเขาน่าจะแบบดัดฟันกันนะเขาบอกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่าดัดฟันนี่แบบแพงมากหลายแสน 3-4 แสนเลยอ่ะ
ก็เพื่อนผมอ่ะ คือตั้งแต่ที่อเมริกาแล้วว่าเนี่ยเพิ่งมามีตังมาดัดฟันตอนอายุ30กว่าเนี่ยแหละเพิ่งดัดไป
ครับ <laughs> ครับ
นะฮะเอามา